รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย กรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรนิว สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระนะครับ มาแล้วทุกคนจ้าทุกคนจ๋าเช้าวันอาทิตย์ที่สดใส หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง เรามีนัดกันนะครับ นัดกันวันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวของภาคการเกษตรมาบอกต่อทุกคนเหมือนเดิมเลยนะครับ กับช่วงแรกนั่นก็คือช่วงรอบวันทันเหตุการณ์ มีข่าวสารอะไรน่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามพร้อมกันได้เลยครับ
ท่ามกลางผืนดินที่มีความหลากหลาย ทั้งที่ดอน ที่ราบ หรือที่ลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย ดินที่ขาดธาตุอาหาร มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ กรมชลประทานยังคงมองเห็นศักยภาพของดินที่รอคอยเพียงน้ำมาช่วยเติมเต็ม ปลุกชีวิตและสร้างอนาคตแก่เกษตรกร เมื่อดินได้รับน้ำอย่างเพียงพอ และมีการปรับปรุงบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ เกษตรกรก็สามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี เพิ่มรายได้ และลดความเสี่ยงจากภัยแล้ง กรมชลประทานจึงใช้น้ำจับมือกับดิน สร้างโอกาสใหม่ให้กับเกษตรกร
สำหรับอ่างเก็บน้ำนฤบดินทจินดานะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำในโครงการห้วยสมงเนื่องมาจากพระดำรินะครับก็เวลานี้เนี่ยเราใช้งานในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำมา สิบ ปีเต็มแล้วเราเริ่มเก็บกักน้ำได้ตั้งแต่ฤดูฝนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับแล้วก็เริ่มระบายน้ำตั้งแต่ฤดูแล้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมานะครับก็เกิดประโยชน์หลักๆเลยเนี่ยสี่ประการด้วยกันประการแรกก็นะครับก็จะเป็นแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่ชลประทานประโยชน์ประการที่สองในเรื่องของการบรรเทาอุทกภัยซึ่งเกิดซ้ำซากเป็นประจำทุกปีนะครับประโยชน์ประการที่สามในเรื่องของการเป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคการประปาแล้วก็ในเรื่องของอุตสาหกรรมและประโยชน์ประการที่สี่ก็คือใช้ในเรื่องของการรักษาระบบนิเวศในแม่น้ำปราจีนบุรีในการผลักดันน้ำเค็มแล้วก็น้ำเน่าเสียนะครับ
ตอนแรกแปลงเนี้ยนะคะมันมันไม่ได้ปลูกทุเรียนเราปลูกยูคาค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันไม่มีน้ำทีนี้พอมีอ่างเก็บน้ำก็มีน้ำซึ่งเราสามารถที่จะใช้บริโภคแล้วก็อุปโภคได้เราก็เลยเปลี่ยนจากยูคาเนี่ยค่ะมาเป็นปลูกทุเรียนถ้าเราปลูกผลไม้เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำเยอะก็ได้งบจากกรมชลประทานเนี่ยแหละค่ะมาช่วยเอาตอยูคาออกมาปรับพื้นที่ให้เราทั้งหมดนั่นแหละค่ะตอนแรกดินของเราเนี่ยมันเป็นกรดเราก็เลยปรับปรุงดินทางเกษตรอำเภอแล้วก็กรมชลประทานเนี่ยแหละค่ะเขาก็มีเจ้าหน้าที่มาช่วยในการปรับปรุงดินจากที่มันไม่มีปุ๋ยอะไรแล้วอ่ะหมายความว่าเราปลูกยูคานานให้มันฟื้นฟูมันขึ้นมาให้มันเหมาะกับการที่เราจะปลูกไม้ผล อย่างสมมุติในน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาซึ่งกรมชลก็ประสานกับประมงจังหวัดเนี่ยค่ะก็พันปลามาให้เรามันได้หลายอย่างนะคะเพราะว่าอย่างปลาเนี่ยเราเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะจับเอาไปขายกลายเป็นรายได้ของเราด้วย น้ำไม่มีน้ำเนี่ยมันมันมันสำคัญมากถ้ามันมีน้ำเนี่ยมันจะทำอะไรได้หลายๆอย่างเลยสมัยก่อนมันไม่มีชาวบ้านก็จะต้องออกไปรับจ้างอย่างเดียวไม่มีอาชีพอื่นไม่มีการที่จะมาแบบว่าเข้าไปแล้วก็ไปหาปลาไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแต่พอมันมีตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ชาวบ้านเนี่ยเริ่มมีรายได้เขาก็มีความสุขกับการที่เขาสามารถที่จะทำมาหากินได้หลายๆอาชีพทำให้บรรยากาศที่มันเคยแห้งแล้งเงี้ยมันก็กลับที่จะชุ่มชื้นขึ้นมามันก็ทำให้เราลดพวกอาชญากรรมทั้งหลายพวกที่เขาจะต้องลักเล็กขโมยน้อยอะไรเนี่ยมันก็หมดไปในพื้นที่เพราะว่าเขามีรายได้ไงคะโอ้โหมันมันมันเป็นความสุขนะคะเพราะว่าแต่ก่อนเราไม่ใช่อาชีพนี้ใช่ไหมคะเรารับราชการทั้งสองคนเลยพอเราเกษียณมาเนี่ยแล้วเราได้มาทำตรงเนี้ยมันทำให้ช่วงบั้นปลายของเราเนี่ยมันทำให้เราเกิดความสุขแล้วมันก็สงบมันมีความสุขคือมัน มันได้หลายๆอย่างนะคะอย่างสมมติว่าบนเขื่อนอย่างเงี้ยเราก็ไปปั่นจักรยานออกกำลังกายเราไปเดินมันประโยชน์มันมันเยอะอ่ะมันเกิดความสุขแล้วมันก็ทำให้คนในเนี้ยไม่ไม่ใช่เฉพาะแต่ครอบครัวเราทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ทุกคนก็มีความสุขอ่ะเราก็สังเกตได้จากการที่เราพบปะกันพูดคุยกันเวลาเราคุยเรื่องต้นไม้เวลาเราคุยเรื่องทำมาหากินทุกคนก็จะแฮปปี้เหมือนเหมือนกันค่ะ
นี่คือพลังของน้ำและดินที่ไม่เพียงแค่ทำให้ต้นไม้เติบโต แต่ยังสร้างรากฐานใหม่ให้เกษตรกรไทยก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง สร้างอาชีพ สร้างรายได้อย่างยั่งยืน
การพัฒนาพันธุ์ข้าวนะครับเราเราจะสังเกตเห็นว่าจริงๆแล้วการปลูกข้าวของเราเน้น การปลูกเยอะแล้วก็พยายามทำนาให้เยอะขึ้นปัจจุบันมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่สวทช.มีอีกเยอะ หลายหลายอย่างที่เราได้ปรับปรุงพันธุ์และพบว่าสามารถให้ผลผลิตต่อไร่ที่ดีขึ้นนะครับหรือบางทีเนี่ยเน้นเรื่องของการใช้น้ำให้น้อยลงหรือข้าวบางประเภทเหมาะกับพื้นที่บางอย่างนะครับด้วยข้อจำกัดเหล่านี้จริงๆแล้วหน่วยงานที่มีหน้าที่โดยตรงคือกรมการข้าวนะครับล่าสุดสวทช.ก็ได้ไปหารือกับกรมการข้าวว่าเราจะทำงานร่วมกัน ในในการที่จะใช้นักวิจัยเราที่มีใช้เครื่องมือเราที่มีในการร่วมกันปรับปรุงพันธุ์ข้าวบนโจทย์ที่กรมการข้าวต้องใช้ที่แก้ปัญหาอะไรแล้วแล้วเราทำวิจัยร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะให้เข้าถึงภาคต่างๆของประเทศไล่ไปจนถึงการเตรียมการสำหรับอนาคตที่กรมการข้าวให้ความสำคัญอย่างยิ่งคือเรื่องของการปลดปล่อยมีเทนข้าวที่ปลดปล่อยมีเทนมากแตกต่างจากข้าวที่ปลดปล่อยมีเทนน้อยซึ่งสิ่งเหล่านี้งานวิจัยช่วยได้ในการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้ได้พันธุ์ข้าวที่ผลผลิตยังดีเหมือนเดิมคุณภาพข้าวยังดีเหมือนเดิมแต่ปลดปล่อยมีเทนน้อยลงที่ผ่านมาเราก็จะมีพันธุ์ข้าวที่ดีและเหมาะกับการปลูกเกษตรกร หลายกลุ่มก็ทดลองเอาไปปลูกแล้วเราก็ได้ผลดีนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ย เพื่อให้มันเกิดการใช้ประโยชน์ในวงกว้างควรที่จะมีการจับมือกันแล้วก็ทำเป็นรูปแบบเดียวกันออกมาเป็นพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวที่สวทช.ให้การสนับสนุนในการวิจัยเพื่อให้เป็นพันธุ์ข้าวของประเทศ
ข่าวดี การยางแห่งประเทศไทยหรือกยทอนุมัติงบประมาณกว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาท ให้ชาวสวนยางที่ยื่นขอโค่นและปลูกแทนด้วยทุนตนเอง ก่อนได้รับอนุมัติทุนจากกยทในอัตราไร่ละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท จำนวนกว่า สามหมื่นหกพัน ราย พื้นที่รวมกว่า สามแสนสี่หมื่น ไร่ โดยวันนี้กยทอนุมัติคำขอไปแล้ว แปดสิบเจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เริ่มจ่ายแล้วเป็นเงินจำนวนกว่า สี่สิบหกจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท พร้อมจ่ายครบจบทุกราย ภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ ติดต่อขอรับเงินสนับสนุน หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กยทจังหวัดสาขาใกล้บ้าน เพราะเรารู้ว่าทุกไร่คือชีวิต ทุกต้นยางคืออนาคต
การยางยุคใหม่ กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน ยังอยู่กับผมนะครับหนุ่มเจียระในช่วงที่สองของรายการเกษตรนิวสามสิบสองนะครับกับช่วงประตูสู่อาชีพหนึ่งอาชีพที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามชมจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมเลยครับ สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
ภายใต้ผืนน้ำกว้างใหญ่ของอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา จังหวัดปราจีนบุรีมิได้เป็นเพียงแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์น้ำนานาพันธุ์และวิถีของชาวประมง กรมชลประทาน ร่วมกับกรมประมงและชุมชน ได้ร่วมกันวางมาตรการดูแล ฟื้นฟู และอนุรักษ์ชีวิตใต้น้ำให้ยั่งยืนสืบไป
ครับในส่วนของกรมประมงนะครับก็จะมีหลักๆอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็การส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้มีอาชีพส่วนที่สองก็คือการตรวจป้องกันและปราบปรามเกี่ยวกับการอนุรักษ์ปัญหาเดิมนะครับตั้งแต่สร้างเขื่อนขึ้นมาเขื่อนนฤบดินทร์เนี่ยยังไม่มีกฎกติกาบังคับอะไรทุกคนก็หาได้อย่างเสรีมีปัญหาขึ้นมาก็คือการอพยพจากกลุ่มชาวประมงต่างถิ่นซึ่งมีการใช้เรือเครื่องใช้เครื่องมือประมงที่ทันสมัยมากขึ้นทำให้กลุ่มชาวประมงท้องถิ่นเนี่ยเกิดข้อได้เปรียบเสียเปรียบกลุ่มชาวประมงก็เลยมีความเห็นกันว่าอย่างนั้นเราก็กำหนดกติกาของเขื่อนเราต่างหากเลยก็เป็นที่มาของการใช้ประกาศคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งจะมีอยู่สี่ข้อด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่งคือห้ามใช้เรือประกอบเครื่องยนต์ทำการประมงชาวประมงทุกคนจะต้องพายเรือเหมือนกันหมดข้อสองห้ามใช้ข่ายช่องตาต่ำกว่าห้าเซนติเมตรใช้รอบต้องไม่เกินสี่สิบลูกต่อหนึ่งลำเรือแล้วก็ใช้ข่ายต่อหนึ่งสายต้องไม่เกินห้าร้อยเมตรผู้ที่จะเข้ามาทำการประมงในนฤบดินทร์ทุกคนนะครับจะต้องมาขึ้นทะเบียนเรือเรือทุกลำจะตีทะเบียนหมดซึ่งเป็นการดำเนินการของกลุ่มสหกรณ์ประมงห้วยสมงซึ่งเป็นการดำเนินการของชุมชนเป็นการควบคุมเรือตรวจสอบเรือคือเรือถ้าขึ้นทะเบียนแล้วเราจะรู้ว่าเรือทำการประมงในเขื่อนมีกี่ลำเรือลำไหนเอาออกไปกระทำผิดเราสามารถรู้ได้จากการขึ้นทะเบียนเรือครับก็ส่วนหนึ่งที่เราห้ามใช้เรือเครื่องก็เนื่องจากว่าพอมีเรือเครื่องแล้วเนี่ยใช้เรือเข้าไปบริเวณต้นน้ำไปบริเวณที่เป็นเขตอุทยานซึ่งรบกวนสัตว์อีกหนึ่งวิธีก็คือแอบแฝงไปการล่าสัตว์โดยใช้เรือเครื่องเข้าไป
เป็นเรือพายครับที่นี่เขาอนุญาตให้แค่เรือพาย ไม่ให้ติดเครื่อง ดีอย่างดีตรงที่ใช้เรือพายกันทุกคน ไม่รบกวนสัตว์ แต่ก็ยั่งยืนถ้าเป็นเรือเครื่องเหมือนเขื่อนอื่นๆที่เคยไปมาไม่ดีครับ คนที่ด้อยกว่าก็จะไม่ก็จะไม่มีโอกาสแต่คนที่มีศักยภาพสูงกว่าก็จะได้เป็นเรือเครื่องสปีดโบ๊ทอะไรพวกนี้พวกนักท่องเที่ยวเขาก็จะไปแต่ตรงที่ไปได้ไวอะไรสะดวกสบายสุดอย่างนี้ประมาณนี้พวกเรือพายก็จะ หมดสิทธิ์
อ่างเก็บน้ำของเราก็ เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านครับ ก็มีปลาหลากหลายให้หาให้จับกัน ให้ชาวบ้านมานั่งตกปลาหาปลา ได้ตลอดครับ ทุกฤดูกาลครับแต่เดิมมันก็เป็นหมู่บ้านข้างในเขื่อนของเราในอ่างของเรา แล้วทีนี้เขามาทำเป็นชาวบ้านก็อ่างก็ได้สร้างเสร็จก็เก็บน้ำก็เป็นที่ให้ชาวบ้านได้ทำมาหากินหาปูหาปลาครับก็ดีครับก็มีชาวบ้านมีรายได้จากการหาปลาจากการทำประมง ในท้องที่ของเราครับเป็นอ่างที่ พันธุ์ปลาอุดมสมบูรณ์ระดับหนึ่งครับก็ปลาปลาเยอะหลากหลายปลา ก็มีหลายหลากสายพันธุ์ครับ
ครับสำหรับเรื่องการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในอ่างนฤบดินทร์นะครับ เนื่องจากเมื่อก่อนที่เรายังไม่มีเขื่อนเนี่ยมันเป็นลำคลองห้วยสมงปลาในพื้นถิ่นเนี่ยที่เคยมีอยู่เดิมมันสามารถอพยพเดินทางไปได้อย่างอิสระ ปลาบางชนิดต้องใช้อาศัยการเดินทางในการการวางไข่ครับ พอมีเขื่อนขึ้นมา มีการกั้นสันเขื่อนขึ้นมา กรมประมงโดยศูนย์วิจัย ก็จะมีหน้าที่ทำการวิจัยเมื่อได้คำตอบแล้วกรมประมงก็ไปเพาะพันธุ์ปลาเพื่อมาปล่อยลงในแหล่งน้ำเพื่อจะให้ระบบนิเวศ ในอ่างเก็บน้ำยังคงยังคงยังคงอยู่
จากผืนน้ำอันกว้างใหญ่ สู่วิถีชีวิตที่ยังคงเติบโต การบริหารจัดการแหล่งน้ำ โดยกรมชลประทาน ร่วมกับกรมประมงและชุมชน ไม่เพียงทำให้ชาวบ้านมีรายได้มั่นคง หากยังฟื้นฟูระบบนิเวศน้ำให้มีความยั่งยืน เพื่อส่งต่อความอุดมสมบูรณ์จากรุ่นสู่รุ่น พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์โปรดพระอนุญาตให้กรมการข้าวโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีร่วมกับศูนย์ข้าวชุมชนบ้านโนนกอกจัดทำแปลงนาสาธิตกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกรูปอักษรพระนามสภ.เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ สี่สิบสาม ปี แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเป็นองค์ประธานเกี่ยวข้าวแปลงนาศิลปะเฉลิมพระเกียรติในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ซึ่งการจัดทำแปลงนาศิลปะบนพื้นที่ ห้า ไร่ ปลูกข้าวพื้นนาสีเขียว ใช้ข้าวเหนียวพันกขยี่สิบสี่ และพื้นนาสีดำ ใช้ข้าวพันธุ์ข้าวเหนียวดำทนเค็ม จากแนวคิดที่มีการนำอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดอุดรธานี มาผสมผสานอย่างลงตัว พร้อมรูปอักษร พระนามของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์
นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โชว์ผลงานทีมเฉพาะกิจ ชกพญานาคราช ปราบลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย ยึดของกลางล็อตใหญ่ ทั้งอะโวคาโดสดจากประเทศเพื่อนบ้านกว่า สี่พันสี่ร้อย กิโลกรัม ที่พระนครศรีอยุธยา และหมากสด ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ กิโลกรัม ที่ระนอง มูลค่ารวมหลายล้านบาท นายอรรถกรย้ำชัด กระทรวงเกษตรจะเดินหน้าปราบปรามเข้ม เพื่อปกป้องเกษตรกรไทยกว่า สามสิบ ล้านคน พร้อมประกาศทำสงครามกับโจร ไม่ผ่อนปรนผู้มีอิทธิพลนอกระบบ และหากยังฝ่าฝืน จะถูกลงโทษขั้นสูงสุดตามกฎหมาย นี่คืออีกก้าวสำคัญในการสกัดสินค้าผิดกฎหมาย สร้างเสถียรภาพราคา และคืนความเป็นธรรมให้เกษตรกรไทย
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับ ผมยังอยู่กับผมหนุ่มเจียระกับรายการเกษตรนิว สามสิบสอง เหมือนเดิมนะครับ และในช่วงนี้ครับกับช่วงวิถียั่งยืน ความยั่งยืนของภาคการเกษตรนั้นมีอะไรให้ติดตามบ้าง ไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้อยู่กับดิฉันปีใหม่สมสมัยมั่นวิมลค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันเดินทางมาอยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินค่ะมาดูกันนะคะว่าผลการดำเนินงานตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกรมพัฒนาที่ดินจะเป็นอย่างไร ซึ่งในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านดรทวีศักดิ์ธนเดโชพลอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะท่านเรื่องของกรมพัฒนาที่ดินเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบถึงที่มาความสำคัญของกรมนี้อยากให้ท่านขออนุญาตเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับถ้าย้อนกลับไป หกสิบสอง ปีที่แล้วก็คือ สองพันห้าร้อยหก นะครับ ถือว่าเป็นช่วงแรกของการทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่งก็เลยเห็นว่าประเทศเราเนี่ยจะขับเคลื่อนแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเนี่ย หกสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องการเกษตรกรรมนะครับ พื้นที่ประเทศไทยนะครับ สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่เนี่ยเราจะแบ่งเป็นอย่างไร ก็มาดูต้องมีหน่วยงานและต้องมาจำแนกเอ๊ะตรงไหนเป็นที่ป่าที่เราจะรักษาระบบนิเวศไว้ ก็เลยพิจารณาและตั้งกรมพัฒนาที่ดินขึ้นมา โดยมีบทบาทของการตั้งกรมจำแนกที่ดินที่ป่าที่อุตสาหกรรมที่อยู่อาศัยหรือที่เกษตรกรรมที่สำคัญคือเรื่องของเรื่องการสำรวจวิเคราะห์ความอุดมสมบูรณ์ของดินและที่สำคัญคือเรื่องอะไรครับเรื่องของการวางแผนการใช้ที่ดิน ว่าในพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยจะวางอย่างไรไม่ให้ดินเสื่อมโทรมนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของกรมพัฒนาที่ดินนะครับหกสิบสอง ปีก็มีการพัฒนา มาอย่างต่อเนื่องตามสภาพนะครับที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละบริบทของแต่ละปี กรมพัฒนาที่ดินเองก็ได้จำแนกดินทั้งหมดนะครับหกสิบสองชุดกลุ่มดินแต่ละชุดก็มีสมบัติดินของเขาอย่างอยู่ในภาพนะครับเป็นอย่างไรนะครับตรงนี้ก็จำแนกเรียบร้อยทำเป็นเล่มโดยจำแนกว่าดินดีน้ำดีเนี่ยพวกนี้ไม่ต้องไปทำอะไรละ เพียงแต่ดูแลเขาให้ดีอย่างเดียวว่าทำไงให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มว่าดินดีแต่น้ำไม่ดีอันนี้มีถึงเจ็ดสิบสามล้านไร่ ถามว่าดินดีแต่น้ำไม่ดีทำไงต่อพัฒนาเรื่องน้ำ น้ำใช่กรมพัฒนาที่ดินทำไหมไม่ใช่แค่เป็นตัวเสริมส่วนกลุ่มที่สามคือดินไม่ดีแล้วก็น้ำไม่ดีด้วยเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กรมพัฒนาที่ดินจะเข้าไปดำเนินการวิธีการจัดการเราก็มีด้านเทคนิคเราก็จัดการไปแผนงานของกรมพัฒนาที่ดินเองนะครับก็มีการวางยุทธศาสตร์ไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง เจ็ดสิบ ก็มามีการปรับปรุงยุทธศาสตร์ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราปรับปรุงเสร็จแล้วประกาศใช้แล้วปรับปรุงอย่างของเดิมนะโดยที่เป้าหมายเหมือนเดิมแต่มาเปลี่ยนวิธีการโดยมองเป็นเชิงอะไรครับเชิงพื้นที่พื้นที่นะครับเป็นเขตพัฒนาที่ดิน โดยอิงกับลุ่มน้ำนะครับอิงกับกลุ่มชุดดินให้มากที่สุดเพิ่มเติมเพราะว่าเราวางยุทธศาสตร์ไว้ภายในห้าปีเนี่ยกรมพัฒนาที่ดินจะเป็นองค์กรอัจฉริยะด้านดินนะครับแล้วเสร็จก็จะใช้พื้นที่ดินอย่างเหมาะสมสิบห้าไร่ภายในปีเจ็ดสิบภายใต้งานของกรมที่ดินเนี่ยเรามีโครงการอะไรมั่งนะครับอย่างโครงการสำคัญเรื่องโครงการป้องกันการชะล้างนะครับอันนี้ถือว่าเป็นโครงการใหม่ตอนนี้เราขับเคลื่อนในปี สองร้อยหกสิบเก้า โครงการที่เห็นชัดครับผลงานเด่นคือเรื่อง AgriMap AgriMap เป็นอะไรครับเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชให้เหมาะสมกับสภาพดิน ตรงนี้เราทำหมดทั่วประเทศ พี่น้องเกษตรกรสามารถดูทางแอปพลิเคชันหรือทางเว็บไซต์ได้ยกตัวอย่างนะครับว่าการปลูกข้าวพื้นที่ปลูกข้าวทั้งหมดเนี่ยหกสิบหกล้านไร่
อืมค่ะ
จะมีพื้นที่ไม่เหมาะสมในการปลูกข้าวกับที่เหมาะสมคือเล็กน้อยเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านไร่
ค่ะ
แผนงานตรงนี้ได้บรรจุในโครงการของกรมที่เรียบร้อยแล้วทำไงจะปรับเปลี่ยนตรงนี้
อืม
แทนที่นะครับเขาปลูกข้าวผลิตออกมาไม่ถึง ห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ แต่เป็นเกษตรผสมผสานเนี่ยทำให้ได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าเลย
อืม
หรือกระทั่งภาคใต้เองที่เป็นนา เป็นนาเสร็จไม่ได้ทำก็ปรับเปลี่ยนจากนาไปเลยครับ เป็นเรื่องของปาล์มเราทำที่ภาคใต้ นี่เรื่องของโครงการต่างๆ
อืม
หรือกระทั่งเรื่องสนธิสัญญาของทาง
ค่ะ
ยู เอ็น นะครับเขาเรียกโครงการ ยู เอ็น ซี ที ดี เกี่ยวเรื่องการลดโลกร้อนมั่ง เรื่องของการที่จะรักษาความสมดุล โครงการเขาเรียก แอล ดี เอ็น ตรงนี้เราก็มีการทำจริงๆแล้วกรมที่ดินทำตั้งแต่ตั้งกรมแล้ว
ค่ะ
ก็มีการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ การอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับ
ค่ะ
หรือกระทั่งเรื่องของโครงการปลูกหญ้าแฝก
ค่ะ
อันนี้เป็นโครงการตามแนวมือของในหลวงรัชกาลที่เก้า เราปลูกตั้งแต่ปี สามสิบแปด ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ล้านก้า ลดการชะล้างไหม อันนี้ครับเรามีการประเมินแล้วว่าต้นแฝกครับ สี่ร้อย ก่อ สี่ร้อย ก้านะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะป้องกันชะล้างประมาณ หนึ่งไร่ นะครับปีปีหนึ่งจะปลูกประมาณสัก
อืม
สองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านกล้า ทุกปีส่งเสริมไปนะครับไถกบตอซังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามองว่าประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นประเทศที่ผลิตข้าวอันดับหนึ่ง พื้นที่การเพาะปลูกข้าวนะครับ หกสิบหก ล้านไร่โดยประมาณ อยู่ในเขตชลประทานประมาณ สามสิบ ล้านไร่ ถ้าเกิดเขาไม่ไถกบตอซัง มีปัญหาตามมา เรื่องอะไรครับ เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า
อืม
เรื่องของดินเสื่อมโทรม
ค่ะ
จุลินทรีย์ดินตายหมด เพราะเกิดความร้อน เพราะฉะนั้นมีทางเดียวครับ รณรงค์ไถกบตอซัง
ค่ะ
การจะไถกบตอซังได้มีองค์ประกอบเรื่องครับ เรื่องน้ำจุลินทรีย์
อืม
คือเราใช้พอดอสองในการไปย่อยสลาย
ค่ะ
แล้วก็รณรงค์โดยผ่านทางหมอดิน ผ่านทางทุกภาคส่วนเลย ทางจังหวัดมีการผลิตพอดอสองไปย่อยสลาย เราต้องบอกพี่น้องเกษตรกรเราว่าเกิดประโยชน์อย่างไร เห็นได้ชัดกับตัวเขาเองโดยที่เขาไม่รู้ตัว
ค่ะ
เรื่องอินทรีย์วัตถุเรื่องธาตุอาหารที่อยู่ในนา
อืม ค่ะ
กรมที่ดินได้วิเคราะห์เรียบร้อยเลยว่าเนี่ยถ้าเราไถกบตอซังไปเนี่ยครับ แล้วใช้จุลินทรีย์จะมีการย่อยสลายทำให้มีธาตุอาหารหลักคือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม มีประมาณ สิบสี่จุดหก
ค่ะ
กิโลกรัมต่อไร่
อืมค่ะ
เรื่องสิ่งแวดล้อมที่สำคัญคือเราจะปลอดเคมีที่มีพิษ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเองนะครับ ถ้าเกษตรกรเรานะครับ ไม่มีเคมีที่เป็นพิษ
ค่ะ
สุขภาพดี
อืม
นะครับ ผู้บริโภคก็ดีตาม
ค่ะ
พวกดีตามประชาชนก็เข้มแข็งพัฒนาเมืองพัฒนาประเทศได้ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมาก
ค่ะก็คือ
วันดินโลกครับ วันที่ ห้า ธันวานะครับ ในปีนี้เองก็จัดที่กรมพัฒนาที่ดินที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ทำไมต้องจัดที่กรม เพราะว่าในปีนี้มีธีมที่ทาง ยู เอ็น กำหนดว่า Healthy Soil for Healthy City สุขภาพของดินนะครับ
ค่ะ
กับสุขภาพของเมือง ต้องดูในเมืองเราสิครับตอนนี้เราไม่เคยเห็นดินสักตารางนิ้วเลย
ใช่ค่ะ
มีแต่คอนกรีตเขาว่าคอนกรีตเนี่ยเขาเรียก
อืม
soil sealing เป็นการเคลือบดินพอเคลือบดินเนี่ยครับปัญหาของดินเกิดขึ้นว่าดินไม่สามารถจะหายใจได้เหมือนกับเราครับอยู่ในที่อับหายใจไม่ออกแต่ดินเนี่ยน่าสงสารเขา
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
นะครับเพราะภายใต้ดินจะมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมายหรือทั้งเรื่องฝนตกมาเนี่ยน้ำไม่สามารถระบายได้ก็เกิดปัญหาเรื่องน้ำท่วมอีก
ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยรณรงค์นะครับปีนี้ทาง ยู เอ็น แล้วกรมพัฒนาที่ดินก็ได้เชิญนะครับหน่วยงานเครือข่ายร่วมจัดเช่นทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเขาจะออกแบบถนนอาจจะให้น้ำซึมได้ก็ได้อนาคตและกทมด้วยเชิญมาเป็นเครือข่ายในการจัดหรือทั้งสำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรอันนี้มีงานวิจัยเยอะให้เขามาโชว์เรื่องงานวิจัยต่างๆนะครับหน่วยงานเครือข่ายหรือสำนักงานสิ่งแวดล้อมต่างๆเชิญมาจัดที่กรมครับคนเราเกิดมานะครับก็ต้องเจอดินและสมัยก่อนเนี่ยเราเข้าปากไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวนี้อันตรายมากเพราะเลยอยากเชิญชวนทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าชุมชนเมืองภาคของชนบทหรือกระทั่งภาคเกษตรกรรมเองนะครับให้รักษาสุขภาพดินให้ดีดินสุขภาพดีเราก็ดีขึ้นด้วยสุขภาพเราก็ดีขึ้นนะครับอยากให้พวกเรานะครับรักษาสุขภาพดินให้ดีเราก็มีสุขภาพตัวเราดีด้วยพร้อมกับดินนะครับ
ค่ะ อืม นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือผลประกอบการนะคะในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทางกรมพัฒนาที่ดินนะคะได้มีการทำงานอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญก็คือถึงแม้จะถึงตามเป้าหมายแล้ว แต่ก็ยังมีการดำเนินงานตามนโยบายที่สำคัญเพื่อพัฒนานะคะให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรได้มีดินที่สมบูรณ์ แล้วก็นำไปสู่การมีชีวิตที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
และนี่แหละครับคือทั้งหมดที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะครับใครที่ชื่นชอบรายการพวกเราฝากติดตามหน่อยกันแล้วกันนะครับตื่นเช้าๆมาชมกันได้หกโมงเช้าวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองครับกับรายการเกษตรนิวสามสิบสองกับผมหนุ่มเจียระคนเก่าคนเดิมนะครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นนะครับนั่นก็คือคาเฟ่วูดลาเชอร์เป็นคาเฟ่แนวแบบว่าเอ่อแคมปิ้งใครที่ชอบบรรยากาศชิลๆสบายๆมาที่นี่ได้ดื่มด่ำแน่นอนครับผมและวันนี้ผมและทีมงานขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับเจอเจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ